นี่จะเป็นอูหลงพรีเมียมค่ะ
อูหลงพรีเมียม หอมมาก คือว่าก็สั่งออนไลน์ได้ถูกไหม
ได้ค่ะ
อยู่ใน Shopee เหรอหรือไง
เออสั่งผ่านเพจ Facebook ค่ะ ชาสารักไทยเพจหลักค่ะ
อ๋อ อืมแล้วก็ส่ง
ใช่ค่ะ
ส่งส่งนี้คือยอดเท่าไหร่ถึงจะส่งฟรี
เอ่อแล้วแต่บางทีเรามีโปรโมชั่นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อาจจะเก็บค่าส่งบางทีก็อ่าส่งฟรีแล้วก็ไม่มีลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์